ครับ
ครับ
นี่เราได้เดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้ว
ริม ริมน่านปะ
ริมน่านใช่
ใช่ใช่
เออ
สิ่งที่เราตามหามานานแสนนานก็
สิ่งที่เราตามมาหา
ใช่
ใช่ มัน
นี่ครับ
เราตามมา
ใกล้แค่ปลายจมูกนะครับมาหลาย
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้นิดเดียว
รอบแล้ว เออ
ไปครับ
ไปครับ
เราจะไปพิสูจน์กันว่าเขาห้อยขายังไงครับ
นี่ครับบรรยากาศรอบ
นี่ครับ ถึงแล้วครับ
จากเห็นไกด์บอกว่านะครับ จากห้อยกันริมน้ำนะกลายเป็นห้อยบนบกนะครับ
ๆ <laughs> รอเลยไม่เพราะว่า
เนื่องจากเทศบาลสั่งให้อยู่ข้างใน
เทศบาลเขาจัดให้แบบให้เป็น
ใช่
นี่ครับแม่น้ำน่านครับดู
ระเบียบเรียบร้อยนะ
จาก
ครับ
ปกติจะห้อยตรงแม่น้ำน่านตรงนี้นะฮะแต่เขาเปลี่ยน location ร้าน
คุณมดอาจจะไปทำก๋วยเตี๋ยวห้อยหัวก็ได้นะเขา
ใช่ใช่ห้อยหัวเลยเหรออย่างนี้เหรอ
อยู่แถว
ก๋วยเตี๋ยวห้อยหัว
ตะแลงแกงครับเมื่อกี้
<laughs> เออ
ระวังรถครับ
อุ้ย จาก
ไปครับ เราไปร้านนู้นครับไม่ใช่ร้านนี้ครับ
ดูท่าทางคนจะเยอะนะครับ
นะครับ ไปดูครับ
เออ
อ๋อ
ตามมาเลยครับกล้องตามมาเลยครับ
ตรงนี้ด้วยอ๋อเขา
กินไปกินมาห้อยขาไปนะครับอ๋อนี่ไงครับ
ห้อยขากันอย่างนี้นี่เองนะ
ถ่ายเต็มๆนะครับ
เห็นขาไหมว่าไม่เห็น
มืดมากเลย
ไปครับ ถึงแล้วครับ
นี่ครับ จากห้อยในน้ำนะครับมาห้อยบนบกแทน
<laughs> หัวเราะ ตัดก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ จบรายการแค่นี้ครับ